อะไรครับเนี่ย มายคราฟอะไรครับเนี่ย เอาละครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็ตาม ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ให้ถึง100ไลค์เท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป Minecraft แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนคุณผู้ชมกดติดตามให้หน่อยนะครับเพราะว่าคนที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยมีเยอะมากเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมงั้นเราไปดูคลิปกันเลยครับเอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านชาว Minecraft กันเลยนะครับ อยู่กับผมแตมเมอร์กันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน Minecraft TikTok นะครับผมซึ่ง Minecraft TikTok เนี่ยแน่นอนว่าเราจะทำการทดลองนะครับ ตามคลิปใน TikTok ที่เราไปเจอมา หรือว่าเจ้าคลิป TikTok ไร้สาระไร้สาระมาดูเพื่อคลายเครียดกับคนดูนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยมันจะมีการทดลองอะไรบ้างนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับผมเอาสัก400ไลค์พอนะฮะ400ไลค์พอ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะผมไม่ขออะไรเลยผมขออย่างนี้มาทุกคลิป ผมก็ขออย่างนี้มาตลอดทั้งปีทั้งชาติ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมมาดูคลิปแรกกันเลยฮะโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแรกให้นะครับฝากทุกคนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะเพราะว่าผมไปเอาคลิปมาจาก TikTok นะครับผม
Okay.
ครับคุณผู้ชมมันจะเป็นเครื่องสร้างหินในลาวานะครับ คือผมไม่รู้ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าน้ำไม่สามารถเทใน Nether ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราทำเครื่องนี้ได้เนี่ย เราจะไม่ต้องไปต่อบล็อกในลาวาใน Nether ให้มันยุ่งยากเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาใน Nether แล้วนะครับคุณผู้ชมของที่เราต้องเตรียมเลยนะครับ นั่นก็จะง่ายมากนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ นั่นก็จะมีคือ ice pack นะฮะนี่ไม่ใช่ ice pack ดิมีชื่อว่า Blue Ice Observer Sticky Piston แล้วก็บล็อก soul soil นะครับ หรือบล็อกอะไรก็ได้แต่ผมเห็นในคลิปเขาใช้บล็อก soul soil ไง แล้วก็ slime นะครับ จะเรียก slime สแลมอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะฮะ ขั้นแรกนะครับว่าคุณผู้ชมวางบล็อกน้ำแข็งไว้บล็อกนี้นะครับคือถ้าคุณผู้ชมอยากให้มันผลิตหินไปด้านไหนนะฮะ สมมุติผมอยากให้มันผลิตไปด้านหน้านี้ใช่ไหมก็ต้องให้ลาวาเนี่ยอยู่ทางขวามือของเรานะครับอ่ะอันนี้ก็คือขวามือผมนะอ่ะก็วางบล็อกน้ำแข็งนะฮะ blue ice แล้วก็ วางบล็อก slime นะครับ แล้วก็วาง observer ให้มันหันหน้ามาหาเราให้จุดๆหันหน้ามาหาเราอย่างนี้นะฮะ โอเคครับผมแล้วก็วาง sticky piston ผมอุตส่าห์ไปแบบฝึกฝนทำจนเชี่ยวชาญมานะครับแล้วก็วาง slime 2อันนะฮะพอวาง slime เสร็จนะครับให้เราขุดรอบๆนะฮะอ่ะขุดรอบๆเครื่องนะครับคุณผู้ชมต้องขุดนะใครจะบอกว่าไม่ขุดไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ขุดไม่ได้นะครับคุณผู้ชมขุด3บล็อกไปเลยฮะลงไปอีกบล็อกนะครับลงไปอีกบล็อกลงไปอีกบล็อกมันจำเป็นจริงๆนะฮะมันต้องขุดนะครับ พอเราขุดลงมาอย่างนี้แล้วนะฮะคุณผู้ชมนี่เลยครับเราจะสังเกตดูนะฮะให้เรามายืนตรงที่เดิมนะให้ลาวาอยู่ทางขวามือของเรานะครับแล้วก็ลงมานี่เห็นไหมจะมีบล็อก slime อันเนี้ยให้เราวางต่อลงมา2บล็อกนะฮะต่อลงมา2บล็อกแล้วก็วางตรงนี้ไป1บล็อกแล้วก็วาง soul sand ไป1บล็อกเรียบร้อยฮะคุณผู้ชม พอมันได้อย่างนี้แล้วนะครับให้เราเปิดลาวาเลยฮะ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3อย่าลืมทำนะฮะแล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้แล้วก็ทุบนะฮะเครื่องมันจะไปแล้วครับคุณผู้ชมมาดูกันว่ามันจะผลิตหินไหมอ้าวอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยอ้าวไม่ผลิตหินเฉยไม่ผลิตหินเฉยไม่ผลิตหินเฉยอ้าวอ้าวอ้าวคุณผู้ชมมันผมไม่ได้ทุบบล็อกนี้นี่โอ้ เวรกรรมเลยเวรกรรมเลยฮะคุณผู้ชมโอ้โห เวรกรรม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 ไม่ได้ทุบบล็อกอันนี้เฉยเลยนะฮะโอเคครับคุณผู้ชมโอเคฮะเดี๋ยวเราเอาใหม่นะครับโอเค ผมไม่ได้ทุบบล็อกนั้นได้ไงวะไอ้บ้าเอ๋ย ไม่เหลือบล็อกอะไรขวางแล้วใช่ไหมไม่เหลือบล็อกอะไรขวางแล้วใช่ไหมโอเคครับวางนี่แล้วก็ทุบนะฮะมันก็จะไปคราวนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดแน่นอนมาดูกันว่ามันจะได้จริงหรือเปล่ามันถอยหลังกลับเฉยเฮ้ยเอาดิเอาดิเนี่ยมันติดบล็อกไอ้นี่มาได้ไงมันติดบล็อกไอ้นี่มาได้ไงครับประเด็นมันติดบล็อกไอ้นี่มาได้ไงอ่ะโอเคครับวางใหม่ คือมันติดบล็อกอะไรแล้วอะคือมันไม่ไปนะฮะ คือมันไม่ไปนะครับคุณผู้ชม น่ะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมคือผมก็ทำถูกหมดแล้วนะฮะทำถูกแล้วนะครับ ไปดิเอาดิหยุดอีกนะฮะเอาดิเอาดิหยุดอีกนะฮะเอาดิเอาดิเอาดิครับเอาดิครับสร้างถูกหมดแล้วนะฮะเอาดิแต่หยุดอะเอาดิครับ หรือว่าเราจะลองใหม่ปุ๊บมันก็ที่จริงมันต้องไปนะครับคุณผู้ชมมันไม่มีบล็อกอะไรขวางแล้วอะ เนี่ยมันไม่มีบล็อกอะไรขวางแล้วมันไม่เดินหน้านะครับ มันไม่เดินหน้าไอ้แต้มก็ละเพีย คือมันไม่ไปอ่ะ เอาละครับคุณผู้ชมมาดูคลิปต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมันจะรู้สึกว่าจะเป็นธนูที่แบบโคตรโหดนะฮะโอเคเดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูนะครับ คุณผู้ชมผมต้องบอกเลยว่าธนูนะแม่งโคตรจับนะฮะแต่ว่า command เนี่ยก็ยาวเบื่อเหมือนกันนะฮะ <laughs> command นี้คือยาวเอาเรื่องเลยนะครับป่ะเดี๋ยวเราจะทดลองด้วยการเอาธนูธรรมดามานะครับธนูธรรมดายิงอะไรไปก็ธรรมดานะฮะเดี๋ยวเราจะวาง command block แล้วคุณผู้ชมพิมพ์ตามผมก็ได้ครับแต่ว่าพิมพ์ตามน่าจะใช้เวลานานหน่อยนะครับคุณผู้ชมเข้ามานะฮะก็กดไปนะครับเปลี่ยนไอ้ตรงนี้นะครับผมเป็น repeat นะครับเปลี่ยนเป็น repeat แล้วตรงนี้เป็น always active นะฮะโอเคครับคุณผู้ชมแล้วก็พิมพ์
Okay.
command ตามผมได้เลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมเลยนี่ครับก็จะเป็นคำสั่งนะฮะโอ้โหพิมพ์ต้องนานทับ xq นะฮะ @e แล้วก็ไอเครื่องหมายแบบกรอบนะฮะ
A few moments later.
โอเคครับคุณผู้ชม พิมพ์นานมากเลยฮะ มาครับคุณผู้ชมเรียบร้อยมาดูกันครับว่าธนูเรามันจะเป็นระเบิดหรือเปล่า <laughs> มาดูกันครับไปฮะไปโอ้โห เฮ้ยมันจะดูระเบิดจริง <laughs> โอ้โห โคตรมันแล้วกูบอกเลยโอ้โห ไอแกะน้อยได้เวลาตายของนายแล้ว <laughs> โอ้สำหรับใครจะขุดเหมืองนะคุณผู้ชมแม่งเอ๋ยสามารถทำลายของใต้น้ำได้ไหมยิงไป เฮ้ยโอ้ยิงใต้น้ำ ยิงใต้น้ำระเบิดไม่ตามไปฮะโอ้โห เจริญมีอย่างนี้ก็มีอีกนะฮะนี่แน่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  โอ้โหมันสะใจนะทุกคนอย่าลืมมาไปตามกันนะครับผมบอกเลย โอ้ อย่าลืมปรับไปตรงนี้เป็น repeat นะฮะกับ R X X W เอ้ย always active ด้วยนะครับ
Okay.
แม่งเอ๋ยโอเคครับผมจะยิงมันเข้าไปโอ้ยไม่เอาดีกว่ายิงเข้าไปมันก็ระเบิดตรงนี้ละสิ <laughs> ไม่บ้าค่ะ ประตู Nether กูพังเลยครับคุณผู้ชมโอเคครับไปคลิปต่อไปกันเลยครับคุณผู้ชม โอเคครับผมอันนี้มันเป็น Minecraft บนคอมนะฮะในคลิปใน TikTok เขานะครับขั้นแรกนะครับเราก็จะทำการวางนี่ไปเลยฮะคือเราเคยทำไอ้แหกกฎ Minecraft ไปแล้วนะครับที่มันมีคนเอา slab ไป วางใต้น้ำแล้วก็เอาไอ้ Enderman ไปอยู่ใต้น้ำนะฮะแต่คือรอบนั้นนะมันไม่ได้เว้ยเพราะว่าผมไม่ได้ทำกลางมหาสมุทรหรืออะไรนี่แหละใครที่เคยดู Minecraft TikTok คลิปเก่าของผมก็น่าจะเห็นอยู่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขอเปิด peaceful ให้พวก slime หายไปก่อนโคตรน่ารำคาญเลยฮะคุณผู้ชมฮะโอเคครับมาเราก็จะทำการวางน้ำไปแบบเขานะฮะอ่ะอันนี้ Enderman ไม่อยู่แน่นอนนะฮะส่วนนี้เป็น slab นะครับครึ่งบล็อก Enderman ก็อาจจะมีโอกาสอยู่นะฮะส่วนนี้เราก็จะวางไอ้แทงน้ำไปนะฮะถังน้ำไปเฮ้ยแล้วทำไมน้ำมันไม่อยู่ข้างในอ่ะเดี๋ยวก่อนนะฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยวก่อนฮัลโหลทำไมน้ำไม่อยู่ข้างในอ่ะอ้าวงงงวยงงงวยอีกอะครับคุณผู้ชมงงงวยอีกอะ ต้องอยู่ข้างในอย่างนี้ดิครับมาครับคุณผู้ชมมาเราวาง Enderman มันไม่อยู่แน่นอนครึ่งบล็อกอยู่ไหมไม่อยู่อันสุดท้ายเฮ้ยมันแหกกฎไมค์ครับอะครับคุณผู้ชมอีกอะ <laughs> อีกอะอยู่ได้อีกอะโอเคเฮ้ยมันทำได้จริงนะอันนี้ไม่หลอกโอเคครับเดี๋ยวผมจะออกมายคราฟบนคอมแล้วก็ไปพิสูจน์เลยว่าในมายคราฟมือถือมันทำได้หรือเปล่าครับอันนี้ก็มายคราฟมือถือนะแต่ผมเอามาเล่นในคอมไงเลยมันเลยเป็น Windows 10 นะฮะคุณผู้ชม ไม่อยู่อยู่แล้วครับ ไม่อยู่เฮ้ยมายคราฟมือถือทำไม่ได้นะฮะ <laughs> มายคราฟมือถือทำไม่ได้นะครับเฮ้ยแต่ว่ามายคราฟบนคอมได้อยู่ถือว่าเจ๋งเจ๋งเจ๋งเอาเรื่องเลยแล้วอันต่อไปนะครับผมบอกเลยว่า Minecraft ได้สร้างกฎเกมมาโคตรแปลกนะฮะ <laughs> มันแปลกยังไงนะ มันแปลกยังไงนะหรอนี่จะเป็นไข่เต่านะฮะเนี่ยจะเป็นไข่เต่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันก่อนเลยฮะคุณผู้ชม ปั๊บเขาให้โบคือไข่เต่า เอาธนูยิงไข่เต่าเฮ้ยไอ้เหี้ยระเบิดแม่งเอ้ยโอ้ไอ้เวรเลยผมลืม <laughs> เจริญภาวนาภาวสีเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้บ้าเอ๋ยโอเคครับอ่ะเราจะมาดูกฎในมาครับกันนะครับว่ามันแปลกแค่ไหนนะครับ AN นะฮะ AN view นะครับผมอ่ะแล้วก็คือมันจะมีอันนี้อีกอันหนึ่งนะฮะคือไข่เต่าอ่ะโดนธนูยิงก็ไม่แตกนะฮะโดนธนูยิงก็ไม่แตกเดี๋ยวโดนลาวาสิโดนลาวาสิว่ามันจะเป็นจังไสอ่ะโดนลาวาดิลาวาไม่สามารถทำอะไรไข่เต่าได้นะครับคุณผู้ชมลาวาไม่สามารถทำอะไรไข่เต่าได้นะฮะ <laughs> ผมบอกเลยแล้วก็เราจะไอ้นี้ปั๊บเอาไข่เต่าวางเราจะวางเอ็นวิวนะฮะมาเราจะวางเอ็นวิวไปปึ๊บเอ็นวิวพังเฮ้ย เอ็นวิวนี่คือเหล็กทั้งแท่ง เหล็กทั้งแท่งทำลายไข่เต่าไม่ได้ แล้วอะไรทำลายไข่เต่าได้นะเหรอ นี่ไงตีนเรานะฮะคุณผู้ชมนี่ไงนี่ไง เหยียบไป ไอ้บ้าเอ๋ยโอ้โห ลาวามันฆ่าคนได้เอ็นวิวก็ทับหัวคนตายได้แต่คือไม่สามารถทำอะไรไข่เต่าได้นะดูไม่สามารถทำอะไรไข่เต่าได้จริงๆครับคนนี้ของนี้ไม่สามารถทำอะไรไข่เต่าผู้ไร้เทียมทานและไข่เต่าผู้ไร้เทียมทานกลับมาเจอแค่ตีนเรา ตีนของมนุษย์ที่โดนลาวาก็ตาย <laughs> ที่โดนเอ็นวิวก็ตาย <laughs> อะไรครับเนี่ยมายคราฟอะไรครับเนี่ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันเลยนะ เอียงวะ อะไรวะเนี่ยตาลายดูร้านชาติซะมั่งกว่าจะจบโอ้โหท้อเลยโอเคครับคุณผู้ชมมาคลิปต่อไปเลยนะครับผมเอาละฮะคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับจะเป็นการที่แบบว่าคือ trident เนี่ยมันจะหมุนรอบตัวเรา trident คืออะไรครับก็คือไอ้นี่นะฮะมาเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ดูคลิปนะฮะ ไปดูคลิปกันก่อนเลย โอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรเทพโคตรเมพนะฮะขั้นแรกนะครับผมจะเอาบล็อกมานะครับเอาบล็อกมาแล้วก็เราจะทำการวาง Anvil ไว้นะครับนี่วาง Anvil ไว้มาดูกันว่ามันจะเหมือนในคลิปจริงหรือเปล่าฮะคุณผู้ชมคือเราจะทำการ enchant trident ให้มันเป็นเอฟเฟกต์นี้นะครับเพราะว่าปาไปมันจะเด้งกลับมานะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองปาดูก่อนนะปึ๊บมันจะเด้งกลับมาหาเรา กลับมาหาเราอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมมาฮะแล้วคือทีนี้เนี่ยผมจะปาไปแล้วก็วางบล็อกให้มันแบบตันตัวผมเลยอะแล้วมาดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไงนะจะขอดูก่อนว่ามันจะกลับมาไหมกลับมาสิลูกพ่อโอเคครับกลับมาใช่ไหมกลับ มาใช่ไหมโอ้ เอา trident มันไม่หายปาไปแล้วมันไม่หายนะฮะมันยังมีติดตัวอยู่ game mode S นะฮะเราจะปา trident ไปไกลๆนะครับแล้วเราก็จะ เอาของมาเชื่อมใส่ตัวให้เต็มนะฮะอย่างนี้นะครับผมมันจะกลับมาแล้วก็ <laughs> เฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะแม่งโคตรเท่อ่ะไอ้ดูไอ้เต่า โอ้ว่าไงเจ้าน้องชายข้าคืออควาแมนอควาแมนมาแล้วแล้วเราถ้าเราลองทิ้งบล็อกไปปุ๊บ อ้าวชิบหายมันเด้งเข้าตัวแล้วผมก็ไปโยนมันทิ้งอีกโอเคครับอันนี้ก็จะเป็น trident นะฮะหาอีกอ่ะเฮ้ยโคตรเทพนะฮะคือไม่รู้ว่าทดลองไปแล้วได้อะไรนะครับแต่ก็คือเราทำ มายคราฟ TikTok อยู่แล้วนะฮะโอเคครับคุณผู้ชมเปิบเข้าให้จงกลับมา คือมันเหมือนมีใยนะฮะ เหมือนแบบว่าไอเอฟเฟกต์ที่มันทำให้ของกลับมาเนี่ยมันจะสร้างใยแบบใยที่คนมองไม่ค่อยเห็นนะครับเป็นใยนะฮะเหมือนจับสิ่งของไว้แล้วก็จะเด้งกลับมานะครับคือตอนนี้เนี่ยผมก็สามารถเห็นได้แล้วชัดๆนะฮะดูครับคุณผู้ชมมันจะมีเหมือนใยดำๆอยู่นะฮะ โคตรเฟี้ยวเอาละครับสำหรับยังไม่จบนะฮะคือผมข้องใจว่ามันมีอันนึงที่ผมแบบว่าเคยลองนะฮะเคยลองแต่ว่าผมทำผิดตอนนั้นผมไปทำใน Minecraft บนคอมนะครับคุณผู้ชมโอเคครับครั้งนี้แหละผมจะไม่พลาดละเราก็จะจัดไปด้วยการวาง พิตันนะฮะแล้วก็ขุดหลุมนะครับแล้วก็ใส่น้ำด้วยนะฮะ ใส่น้ำโอ้โหทดลองจริงๆจังๆเอาเป็นเอาจริงเอาจังเอาตายเลยครับผมมาฮะคุณผู้ชมแล้วก็วาง cobweb นะฮะวาง cobweb แล้วก็จะวางทรายมาครับผมมาดูกันสิครับว่ามันจะได้จริงหรือเปล่า อ้าวชิบหายผมทำผิดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อน ไป ปึ๊บอย่างนี้ก็ได้นะฮะอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องใช้น้ำไม่ต้องใช้น้ำข้างล่างก็ได้ครับคุณผู้ชม ไม่ต้องใช้น้ำข้างล่างก็ได้ อย่างนี้มันก็ได้เหมือนกันนะฮะเฮ้ยได้ว่ะมันได้ว่ะแล้วก็ปั๊บโอ้โห โคตรเฟี้ยวสรุปคือผมมาลองให้ดูแล้วว่ามันทำได้นะครับผมขอโทษด้วยนะที่เคยไปทำบนคอมแล้วมันทำไม่ได้นะครับ
Okay.
โอเคครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับสำหรับ Minecraft ทดลองนะฮะรู้ว่ามีคนชอบนะเดี๋ยวก็จะทำมาให้อีกนะฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ